สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องของแม่หมอเรนนี่ Rainy Love Tarot นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันกับคลิป random นะคะ หัวข้อที่เราจะมา random กันในวันนี้นะคะ คือถ้าคุณเลือกนะคะไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ สุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนี้อยู่ในใจนะคะ วันนี้มาให้ไพ่ให้คำตอบนะสำหรับเพื่อนๆที่มีแรงดึงดูดเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานแรนดอมเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ได้ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วตรงนะคะ แสดงว่าเรามีคลื่นพลังงานตรงกันนะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็ค energy ของเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ ว่าตัวเพื่อนๆเองตอนนี้นะคะ อยู่ใน energy พลังงานประมาณไหน มีความคิดความรู้สึกนะคะ สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกที่เพื่อนได้นะ โอ้ไพ่จัสติกพลังงานของการอยากตัดสินใจจริงๆด้วยนะคะ พลังงานแรงมากเลยนะ แสดงว่าการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ เพื่อนๆเองเป็นการตัดสินใจที่ ใช้เวลาในการคิดทบทวนมาเนี่ยพอสมควรแล้วนะคะ อาจจะมีเหตุการณ์สถานการณ์นะคะ บางอย่างที่ว่าเพื่อนๆเองเนี่ยเนาะหนักหนักหน่วงใจนะคะ อึดอัดใจเหมือนกันนะ แล้ว เราเองอาจจะพูดกับตัวเองนะ แบบถึงเวลาแล้วหรือยังอะนะคะ ที่เราต้องตัดสินใจอะไรจริงๆจังๆสักทีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มีเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่มันน่าเบื่อ แล้วเราอาจจะไม่มั่นใจว่ามันจะถูกแก้ไขไปในทางที่ดีได้ไหม ความหวังยังยังมีไหมยังมีค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีไพ่ที่อยากตัดสินใจ แต่ยังตัดสินใจจริงๆไม่ได้นะคะ ไพ่จะติดขึ้นมาเป็นเพียงแค่การรู้สึกว่าถ้าตัดสินใจอะไรก็จะก็จะยอมรับหรือนะคะเคารพในการตัดสินใจของตัวเองในทิศทางนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือจะตัดสินใจยังไงก็ตามนะ ไปดูกันต่อนะคะ พลังงาน อัศวินถ้วยค่ะ อืม สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเจอเนี่ยแม่หมอว่าเหมือนเจอกันเหมือนเจอการเงียบค่ะ เหมือนเจอสถานการณ์ dead air ค่ะ ยังยังคบกันยังอยู่ด้วยกันหรือมี ช่วงเวลาที่อาจจะห่างกัน หรือบางคนอาจจะแบบ ไม่รู้หรอกว่าเลิกไม่เลิกตอนเนี้ยนะคะ สถานการณ์แบบว่าไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เพื่อนๆน่ะเหมือนคิดว่าอะถ้าไปก็ไปเลยนะ ถ้าเลิกก็เลิกไปเลยนะ อย่ากลับมาง้ออีกล่ะ อย่าอย่าติดต่อมานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันเหมือนกับว่าตัวเพื่อนเองอาจจะยังไม่มั่นใจความรู้สึกตัวเองกลัวใจอ่อนก็ได้นะเนี่ย เพราะว่าเป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างจะใจอ่อนค่ะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไปแล้วเลยจริงๆนะคะ ไม่มาแล้วจริงๆอ่ะเพื่อนๆเองอาจจะให้เวลากับตัวเองแล้วก็ฮีลใจตัวเองได้ แต่ถ้าเขามานะคะ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยนะคะ ว่าแบบตัวเองจะใจอ่อนอีกไหม หรือว่ายังจะกลับไปคุยกันอีกหรือเปล่านะคะ พลังงานเหมือน เหมือนกลัวว่าเขาจะมาเลยอะนะคะ ไปดูกันต่อนะ แล้วเป็นยังไงนะคะ ราชินีดาบ โอ้ พลังงานคลิปนี้นะ แม่หมอว่าแบบ อืม เพื่อนๆเองเนี่ยนะ เหมือนต้องการความเข้มแข็งให้กับตัวเองมากๆเลยค่ะ และก็ดูเหมือนเข้มแข็งนะ เพราะว่าราชินีดาบอะ ดูสิ ถือดาบแล้วเนี่ยนะคะ ถือดาบพร้อมที่จะแบบ คือ เอ่อ ถ้าเป็นน้องแมวตัวนี้นะ พร้อมแบบตบคว่ำนะคะ <laughs> จริงๆนะ เออ เดี๋ยวตบคว่ำเลย เดี๋ยวหยุมหัวเลยนะคะ อืม แบบ แบบอารมณ์แบบคล้ายๆกับว่าเหมือนตัวเราอะปกป้องตัวเองอะนะคะ ถ้าเกิดมาดีโอเค อาจจะ อา อาจจะฟังดูก่อน อาจจะคุยดูก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดมาไม่ดีเนี่ย ระวังดีๆนะ ถือดาบอยู่อะไรเงี้ยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนยืนหยัดกับความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าตัวเองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนจะไม่ยอม เหมือนจะไม่ยอมให้ความสัมพันธ์มัน มันเป็นแบบเดิมๆอีกแล้ว เบื่อ เบื่อกับอะไรเดิมๆซ้ำๆซากๆ หรือการทะเลาะที่มันแบบไม่มีคำตอบ หรือการทะเลาะที่มันไม่มีเหตุผลอะไรเงี้ยนะคะ เบื่อนะคะ ไม่เอานะ ไปดูต่อนะคะ ยังไงอีก แฮงแมนกลับหัวมาเลยนะคะ ห้อยหัวกลับหัวมาเลย เพิกเฉยเมินเฉย เอาสิ ฉันก็ไม่ ฉันก็ไม่ทำอะไรเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเธอจะโกรธฉัน ถ้าเธอจะไม่คุย ฉันคิดว่าฉันก็มีเหตุผลกับเธอแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พลังงานของการที่ก็นิ่งค่ะ แฮงแมนคือความนิ่งนะ นิ่งแล้วก็คิด คิดนะคะ วางแผนการบางอย่างอยู่ในใจอะนะคะ แต่นิ่งนะนะคะ นิ่งแล้วก็สังเกตการณ์อะไรเงี้ยนะคะ เหมือนตัวเราสังเกตการณ์อยู่นะ ยังไงอีกคะ Seven of Wands โอ้โห ดูสินะ เป็นการเหมือน ต้องบอกว่า แม่หมอว่าเหมือนเรา เหมือนเราเองอะนะคะ พอจะรู้จักคนคนนี้ดีเหมือนกันนะ เหมือนเราเองอะรู้ใจคนคนนี้มากๆพอสมควรเหมือนกัน เหมือนรู้นิสัยอะนะคะ เหมือนรู้นิสัยดีพอสมควรเลยอะ เพราะว่าน่าจะฟาดฟันกันมาเยอะ <laughs> นะคะ คือไม่ได้พูดถึงช่วงรักกันนะ ช่วงรักกันเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วนะคะ energy ดูแบบรู้จักกันขนาดนี้นะคะ เหมือนแบบเห็นเหมือนมองตาก็รู้แล้วว่าคิดอะไรนะคะ เหมือนอ้าปากก็รู้แล้วจะพูดอะไรอย่างเงี้ยนะ แม่หมอว่าช่วงรักกันมันก็น่าจะเป็นช่วงที่ดีมากๆแหละ เพราะว่าดูเหมือนไม่ได้จะตัดกันง่ายๆขนาดนั้น แต่ว่าเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจแล้วกันนะคะ และก็สร้างกำแพงบางอย่างขึ้นมาในใจของตัวเองนะคะ กำแพงไม่ได้หนามากนะ เพื่อนๆดูสิ <laughs> ดูตัว ดูตัวเพื่อนๆเอง กำแพงไม่ได้แน่นหนามากนะนะคะ สะกิดนิดเดียวก็ ก็ไปแล้วเนี่ย <laughs> จริงๆนะ แม่หมอว่ากำแพงไม่ได้แน่นหนาเบอร์นั้นหรอกนะเนี่ย The Devil ว่าแล้วนะคะ ยังคิดถึงเขานะคะ ตัวเรายอมรับมาเถอะนะ ว่าเรายังคิดถึงเขา อืมนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่า เออ แม่หมอ เออ หนูก็คิดถึงเขานะ <laughs> อะไรเงี้ยนะคะ พี่ก็คิดถึงเขานะ แต่พี่รู้สึกว่าพี่เบื่อแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ว่ายังเอา เอาเรื่องของเขาออกจากหัวหรือออกจากความคิดของเราไม่ได้นะคะ The Devil The Devil เป็นพลังงานของคนที่แบบรู้สึกว่าบางครั้งเหตุผลกับหัวใจมันไปคนละเรื่อง เหตุผล อ่า อาจจะรู้สึกนะ อาจจะคิด อาจจะคิดได้นะว่าแบบ คนคนนี้มันไม่ มันอาจจะ มันอาจจะมีจุดที่ อืม เหมือนเพื่อนก็บอก เหมือนใครก็บอก เหมือนตัวเองก็รู้ว่าแบบ เฮ้ย แบบไปต่อแล้วมันจะ มันจะได้หรอ มันจะดีหรอ อะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนตัวเราเองนี่แหละที่ให้คำตอบชัดๆกับตัวเองไม่ได้ เพราะว่ามันมี energy ของของแรงดึงดูดกันอยู่ แล้วก็เป็นความรักนะคะ ความรักที่ไร้เหตุผลใน ใน ในบาง เขาเรียกว่าอะไรอะ ในบาง บางช่วงเวลา คือมันก็ มันก็ไม่มีเหตุผลเลย เลยด้วยซ้ำอะ อธิบายไม่ได้นะคะ ต้องใช้คำว่าอธิบายไม่ได้ มันไม่ใช่ว่าความรักไม่มีเหตุผลหรอก แม่หมอจะใช้คำว่ามันอธิบายไม่ได้ว่าทำไมจะต้องถึงต้องรักคนคนนี้นะคะ ทั้งๆที่เหตุผลบางอย่างอาจจะไม่ อาจจะไม่โอเคก็ได้นะคะ Seven of Swords เจ็ดดาบ เจ็ดดาบคือพลังงานของหนึ่งแหละ การ การที่หนึ่งเราอาจจะไม่คุยละ สอง เจ็ดดาบคือความไม่ชัดเจนนะคะ สาม คือแบบตัดสินใจยังไม่ได้นะคะ สี่ คือเจอดิวกับคนที่เขาแบบ ปากหนักอะ พูดอะไรไม่ถา <laughs> พูดอะไรไม่ถาม พูดอะไรไม่ตอบ ถามอะไรไม่ตอบอะไรเงี้ยนะคะ หาคำตอบไม่ได้ เจ็ดดาบคือแบบ อืม อะไรที่มันมีเรื่องปิดบัง มีความลับซ่อนเร้น บางอย่างที่มัน บาง บางสถานการณ์บางคนมันจะต้องเปิดเผยทุกอย่างออกมา มันถึงจะหาทางแก้ปัญหาได้อะไรแบบเนี้ย หรือการที่ต้องคุยกันหรือเปิดใจกันนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะ มันจะกลายเป็นว่า ทุกอย่างมันเหมือนแบบถ้าเกิดจะกลับมาดี มันเหมือนจะดีแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวปัญหานั้นมันก็ต้องมาซ้ำอีกนะคะ มันเหมือนปัญหาที่เกิดขึ้นมันแก้ได้ไม่จริงอะนะคะ เพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์นี้ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยจริงจริงใจต่อกันเท่านั้น ต้อง ต้องพูดทุกอย่างหรือต้องให้รู้ทุกเรื่องเท่านั้นนะคะ ถึงจะ ถึงจะรู้ว่าจะเอายังไงหรือตัดสินใจแบบไหนได้นะคะ ไปดูกันต่อนะ แล้วตัวเราเองก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะปล่อยให้ความสัมพันธ์กลายเป็นว่าทุกอย่างขึ้นกับเขาแล้วอะ เรา เราเองเหมือนอยากจะเป็นผู้เลือกนะคะ ถ้าเธอ ถ้าเธอไม่ตัดสินใจ โอเคนะคะ ได้เลย ฉันตัดสินใจเองก็ได้ เอาสิ <laughs> คือแบบ <laughs> นะคะ เออ มันเป็นอารมณ์แบบนั้น The Tower คือ โอ้ ไฟลุกค่ะ ช่วงนี้หัวร้อนใจร้อนหงุดหงิดง่ายเหมือนกันนะ ฟาดงวงฟาดงาได้เหมือนกันค่ะ ใจร้อน แต่บางทีเพื่อนๆเองอ่ะ อาจจะ อาจจะใจร้อนเพราะว่ามันก็มีเหตุให้ใจร้อนนะ หรือว่ามีความโมโห หรือมีพลังงานของการที่บางคนทะเลาะกันนะคะ แล้วก็อาจจะพูดจาที่มันไม่ดีต่อกัน ทิ่มแทงจิตใจกัน พูดจาประชดประชันกันไป หรือบางคนเงียบไปแบบ ชนิดที่แบบว่าเย็นยะเยือก ไร้ ไร้ ไร้แบบไร้เสียงสัญญาณใดๆ อยู่ อยู่ดีๆเงียบหายไปเลยอ่ะ มันเป็นขั้วตรงข้ามเนาะนะคะ ธาตุไฟ ธาตุน้ำ บางคนเย็นยะเยือกคือเงียบหายไปแบบ ไร้ร่องรอย อยู่ดีหายไปไหนอะไรเงี้ยนะ ตกลงเอาไงไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ แต่บางคนคือทะเลาะบ้านแตกไปเลยจ้ะนะคะ ทะเลาะกันแบบสุดๆไปเลยนะ แต่ตัว ตัวของเพื่อนๆเองอ่ะ แม่หมอว่าถึงแม้จะมี energy ของบางครั้งเราเองอาจจะรู้สึก ใจร้อนกับกับบางสถานการณ์ได้ แต่เราใจเย็นหรือควบคุมอารมณ์ของเราได้ดีกว่าเขา Energy คือสัมผัสได้ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูตัวเขาอีกทีนะ มาดูตัวเราให้ครบก่อนนะคะ อีกสักสองสามใบนะคะ Hierophant จริงๆด้วยนะคะ พลังงานความเย็นนะคะ พลังงานของการปรับสมดุล พลังงานของการควบคุมอารมณ์ พลังงานของการที่ เอ่อ เหมือนเรา เหมือนเรามีประสบการณ์หลายๆอย่างที่ผ่านมาและได้เรียนรู้หลายเรื่องแล้วแหละ Hierophant เป็นไพ่พระ ไพ่ของสังฆราช ไพ่ของคนมี มีการศึกษา <laughs> มีการที่ <laughs> ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ว่าเขาไม่มีการศึกษานะ เออ นะคะ หมายความว่าเราได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ บางคนเป็นครูบาอาจารย์นะคะ หรือบางคนนะคะ เป็นคนที่คนอื่นๆชอบมาปรึกษาเรา ชอบมาขอคำแนะนำจากเรา เป็นพลังงานของคนที่ช่วยเหลือให้คำแนะนำกับคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะ นี่คือตัวตนเรา ชอบทำบุญค่ะ ชอบนั่งสมาธิ ชอบสวดมนต์ ชอบใส่บาตรตอนเช้า ชอบช่วยเหลือน้องหมา น้องแมว เห็นใครใครตกทุกข์ได้ยากนั่นนี่โน่นจิตใจอ่อนโยนเซนซิทีฟนะคะ ไปดูต่อเลย Three of Wands นะคะ พลังงานสามไม้ สามไม้ดูสินั่งหันหลังแล้วเนาะ นั่งหันหลังแล้วเนาะ เธอเนาะ รู้ตัวไหมเนาะ นะ ฉันหันหลังแล้วนะ อะไรเงี้ย <laughs> รู้ตัวไหมจ๊ะ ฉันจะโฟกัสอนาคตตัวเองแล้วนะ เสียเวลากับเธอนะ ไม่อยากเสียเวลากับเธอแล้ว แล้วนะ อะไรเงี้ย รู้ตัวไหมจ๊ะ <laughs> รู้ตัวไหมเอ่ย อะไรเงี้ยนะคะ เด็กดาบ เห็นไหม โอ้ ไพ่ถือดาบมาหลายใบ มีทั้งเด็ก มีทั้งราชินีนะคะ เอาเป็นว่าแบบ ต้องบอกว่า เอ่อ บางคนนะ อาจจะยังส่องนะ มีไพ่ส่องเนาะ ไพ่เด็กดาบเป็นไพ่ของการส่องกันทางโซเชียลนะ บางคนอาจจะแบบยังเห็นกันทางโซเชียลอยู่ ยังรู้อยู่ว่าเคลื่อนไหวอะไรใดๆ หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ เราอาจจะไม่เคลื่อนไหวอะไรหรอก แต่บางทีเราอาจจะเห็นเขาเคลื่อนไหวอะไรไหม อะไรเงี้ยนะคะ ยังส่องหรือว่ายังอยากรู้อยู่ว่าเขามาส่องเราไหม หรือเขายังคิดถึงเราไหม หรือเขาทำอะไรอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นพลังงานของความคิดที่อยากรู้ความคิดของอีกคนหนึ่งนะคะ เนาะ เราเป็นอย่างนั้นไหมนะ ถ้า energy เพื่อนๆเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ เราไปเราไปค้นใจนะคะ ของคนคนนั้นกันสิ ว่าเราคนคนนั้นล่ะ เขาคิดเขารู้สึกยังไงอยู่เวลานี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดให้อีกหนึ่งสำรับ วันนี้เปิดสามสำรับเลยนะคะ ว่าแล้วถ้าเกิดว่า เพื่อนๆเลือกที่จะไปต่อนะคะ เลือกที่จะเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ สุดท้ายมันจะไปในทิศทางไหนนะ แต่แม่หมอขอดู energy เขาก่อนนะคะ ว่าตอนนี้คนคนนั้นที่เพื่อนกำลัง นึกถึงเขาอยู่ตอนนี้แหละนะคะ ว่าตัวเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงอยู่นะเวลานี้นะคะ ไปดูกันต่อนะ ขอพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ด้วยนะคะ ขอดูพลังงานของคนคนนั้นด้วยนะคะ เขาคิดอะไรรู้สึกอะไรอยู่คะ อืม โอ้โห จะตายแล้วค่ะ ช่วย ช่วย ช่วยจุมพิษนะคะ เพื่อฟื้นลมหายใจขึ้นมาอีกครั้งได้ไหม ฉันอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีเธอ <laughs> คือหมายความว่ายังไงเพื่อนๆจ๋าดูไพ่ใบนี้ดูภาพภาพนี้นะ คือเวลาที่เขาเหนื่อยเวลาที่เขาล้าเวลาที่เขาแบบ เจอเรื่องหนักๆมาในชีวิตอะเพื่อนๆเองอะนะคะ เหมือนเป็นคนที่คอย ช่วยเขาเหมือนเป็นคนที่คอยเหมือนให้กำลังใจเขาเหมือนฟื้นคืนชีวิตของเขากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมแต่มันมีพลังงานความต่างนะไม่รู้นะว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นนางเงือกเนาะแล้วเขาเนี่ยนะคะเป็นมนุษย์นะ <laughs> อยู่ต่างกันคนละมิติคนละโลกคนละคนละสปีชีส์นะคะแต่เราก็มาเจอกันได้นะคะไม่รู้นะว่าต่างอายุต่างความคิดต่างเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะคะหรือแม้แต่แบบเอ่อ เอ่ออะไรบางอย่างกั้นขวางไว้ในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะเพราะว่าแต่ว่าเพื่อนๆเองนะจุมพิตเขาเอ่อฟื้นคืนชีชีวิตของเขาขึ้นมาแสดงว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะ อยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีเราเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเหมือนกับว่า เอ่อเวลาที่เขาเจอเรื่องหนักๆเขาต้องคิดถึงเราอะนะคะณตอนนี้เขาเองเหมือนเจออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขากำลังต้องการเพื่อนๆอยู่นะ แม่หมอว่าเหมือนเขากำลังต้องการเราอยู่ณเวลานี้นะคะคิดถึงเรานะคะต้องบอกว่าคิดถึงเราเราเป็นคนที่ ทำให้อะไรอะไรในชีวิตของเขานะคะเปลี่ยนไปหลายอย่างหลายเรื่องนะคะ Page of Swords ไพ่ตรงกันเลยนะคะไพ่ของการส่องไพ่ของการที่แบบ อืมเขาก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้เพื่อนทำอะไรอยู่นะคะเขาส่องเราตลอดเขาแอบคิดถึงเราตลอดทำไมต้องแอบอะเธอนะทำไมต้องส่องอะทำไมไม่ทักมาจ๊ะเจ็ดดาบไพ่ตรงกันอีกแล้ว พลังงานความไม่ชัดเจนพลังงานของการที่ยังไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้พลังงานของการที่ยังไม่สามารถที่จะบอกทุกอย่างที่เขาเจอเอ่อหรือปัญหาที่เขามีในตอนนี้ได้ทั้งหมดหรือเขายังแก้ปัญหาในในสิ่งที่เป็น เอ่อปัญหาที่มีอยู่ในชีวิตของเขาอ่ะเขาแก้ยังไม่ได้นะคะเจ็ดดาบคือพลังงานของคนที่ ไม่พูดด้วยนะพลังงานของคนที่ จะ <laughs> แม่หมอแม่หมออึดอัดใจแทนอะรู้สึกแบบพลังงานมันมันอึดอัดไปหมดแล้วก็รู้สึกว่าตัวเขาอะ เหมือนหนีปัญหาเลยอะเหมือนหนีปัญหาเหมือนเหมือนไม่อยากเผชิญหน้ากับปัญหาเลยอะนะคะแล้วเจ็ดดาบมันคือพลังงานของคนที่ไม่พร้อมนะคะ ไม่พร้อมไม่กล้าเปิดเผยไม่กล้าพูดความรู้สึกจริงๆหรือไม่กล้าที่จะแบบชัดเจนไปเลยว่าจะเอายังไงนะคะ The Fool เขาอยากมีอิสระค่ะ พลังงานของคนดูสิเดินจะตกหน้าผาอยู่แล้วเนี่ยนะคะ คือ อยากจะมีอิสระเพราะว่าอยากจะโบยบินอยากจะเดินทางอยากจะเหมือนอยากจะมีอะไรที่เป็นตัวของตัวเองอยากจะทำอะไรที่ได้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆอะนะคะไพ่ของคนที่ต้องบอกว่าเขาจะยอมเสี่ยงทำอะไรบางอย่างนะเนี่ยดูสิเพราะว่าเขากล้าเดินเขากล้าเดินอยู่บนหน้าผาทั้งๆที่เพื่อนๆเห็นไหมว่าหน้าผานี้มันมีแค่ดอกไม้เบ่งบานแบบกิ่งก้านเล็กๆอยู่อะแต่เขาก็ยังยิ้มยังหัวเราะเฉยเฉยเลยอะแบบอารมณ์แบบน้องหมาข้างหลังก็แบบ อุ๊ยตามไปด้วยดีไหมอะไรเงี้ย <laughs> คือแบบเหมือนเขาไม่สนใจอะไรแล้วอะนะคะ เหมือนเขาไม่สนใจอะไรแล้ว ตอนนี้คืออยากจะทำตามความรู้สึกของตัวเขาเองและณจุดจุดนี้ที่เขาคิดนะ ถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็จะต้องเขาก็จะต้อง take action อะไรสักอย่างหนึ่งนะแม่หมอว่า The Tower เขาอาจจะมาเจอเพื่อนๆแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว อาจจะติดต่อมาในวันนี้ อาจจะติดต่อมาภายในพรุ่งนี้สามวันเจ็ดวันอะไรเงี้ยนะคะ จะจะเกิดบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องตัดสินใจ จะเกิดบางอย่างกับชีวิตเขาที่ทำให้เขาจะต้องตื่นนะคะ ที่เขาจะต้องเหมือนกับว่าออกมาเผชิญหน้ากับทุกอย่างที่ที่เขาที่เขาเคยกลัวที่เขาเคยคิดเยอะที่เขาเคยคิดมากที่เขาเคยมีอีโก้อัตตาตัวตนใดๆในชีวิตเขาก็ตามนะ มันจะมีแรงกระตุ้นจากจากบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาอะคิดคิดบางอย่างได้นะคะ ไปดูกันต่อสินะคะ ยังไงคะคนคนนี้คิดถึงเราค่ะ เออไม่ว่าทำอะไรอยู่เนาะก็เป็นไม่เป็นอันทำอะไรเลยนะ คิดถึงเราค่ะ คิดถึงเรื่องของเรานะเจ็ดถ้วยเนี่ยนะคะ สับสนไปหมดแล้วนะคะ ว่าตอนนี้ตัวเองตัดสินใจดีแล้วหรอทำถูกแล้วหรอ มันใช่แล้วไหมอะไรเงี้ยนะคะห้าดาบคือเหมือนเขาโดนถูกควบคุมนะคะ ตีกรอบขยับตัวไม่ได้นะคะห้าดาบคือการอยากเอาชนะค่ะ การอยากเอาชนะอุปสรรค การไม่ยอมแพ้ค่ะ The World นะ The World ต้องบอกว่าเป็นไพ่ของเขารู้สึกว่าเขาเจอคนที่ใช่ เขารู้สึกว่าเขาเจอคู่คู่แท้รักแท้ค่ะ The World คือต่อให้แบบมันจะไกลแค่ไหน ต่อให้แบบทุกอย่างมันจะยากแค่ไหน เขาจะเขาเขาจะทำทุกอย่างที่ที่สามารถจะยังมีเราอยู่ในชีวิตได้นะแม่หมอมั่นใจว่าคนคนนี้เขายังรักเราอยู่แน่นอนนะ ราชินีดาบต่อให้เราถือดาบใส่เขาก็ไม่สนค่ะนะ แบบเอาดาบฟันลงมาที่ตัวฉันเลยสินะ ถ้าเธอแบบไม่รักฉันแล้วเธอเธอแบบทำอะไรกับฉันก็ได้ เขาจะสู้ค่ะ เขาจะสู้กับการที่จะกลับมาในชีวิตเราอะค่ะ ต่อให้เราถือดาบใส่เขา เขาก็จะไม่ เขาก็จะไม่กลัว เขาก็จะไม่ยอมแพ้ค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะถือดาบสู้กับเพื่อนๆนะ คือเขาจะสู้แล้วก็เหมือนกับยืนหยัดที่จะยอมรับบางอย่างที่มันอาจจะเป็นกำแพงในในตัวเรา แต่เขาก็จะพิสูจน์อะให้เราได้เห็นน่ะนะคะเนี่ยนะคะ การปกป้องการดูแล การที่แบบเหมือนเขายังห่วงใยเขายังเขายังปรารถนาดี เขายังคิดคิด เขายังคิดถึงเราในแง่มุมที่แบบรู้สึกว่าเขาไม่อยากให้ใครมาเหมือนไม่อยากให้ใครมามองเราหรือไม่อยากให้เราอะคิดว่าแบบเอ่อตัวเองไม่มีค่านะอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่นะคะ คือบางทีเนี่ยการทะเลาะกันการที่แบบพูดจาไม่ดีหรือถ้าเขาพูดจาไม่ดีใส่เราอะเหมือนเขาอยากขอโทษเราด้วยนะอืมเหมือนเขารู้สึกว่าเออเขาพูดเขาอาจจะทำอะไรที่มันไม่โอเค หรือเขาอาจจะทำอะไรที่ทำให้เราเสียใจ เขารู้สึกไม่ดีเลยในในตอนนี้นะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานของคนที่ต้องตื่นน่ะ เหมือนแม่หมอบอกเลยเขาจะตื่นนะคะเขา <laughs> เมื่อไหร่จะตื่น กี่โมง จะตื่นกี่โมงที่รัก <laughs> จะตื่นกี่โมงจ๊ะ จะรู้ตัวกี่โมงเอ่ย สิบถ้วยเขารักคุณค่ะนะ เขา เขาอยากใช้ชีวิตกับคุณน่ะ โอเคนะ แล้วเราไปดูกันต่อนะว่าถ้าตัวเพื่อนๆน่ะตัดสินใจจะเดินหน้าต่อ เพราะว่ายังไงอ่ะตัวเขาอ่ะชัดเจนอยู่แล้วว่าเขายังอยากมีเพื่อนๆอยู่ในชีวิตเขาแน่ๆนะ แม่หมอมั่นใจได้เลยว่าตัวเขาอ่ะ อืม กระวนกระวายใจมากอ่ะ ตอนที่ ตอนที่มีปัญหากันน่ะนะคะ สิบถ้วยคือเขาอยากใช้ชีวิตด้วย อยากจะมีครอบครัวนะคะ ที่อบอุ่นนะคะ กับเรานะ ไปดูซิ เอ่อ แม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการเปิด ในการเปิด เอ่อ คำถามนี้ให้นะคะ ว่าถ้าตัวเพื่อนๆนะ เลือกที่จะเดินหน้าต่อนะ มั่นใจว่าโอเคอะ ตัดสินใจแล้ว เดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อลองดูซินะ แล้วสุดท้ายนะคะ สุดท้ายแล้วถ้า ถ้าเราตัดสินใจแบบนี้ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหน จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วเขาจะเป็นยังไง ไหนดูซินะคะ แล้วเราจะมีความสุขไหมนะคะ ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอ้ Ace of Cups นะ พลังงานแปดถ้วย พลังงานของการที่ การคิดที่จะเดินหันหลังจากมา แล้วมันก็ตัดใจไม่ขาดเนาะนะคะ ตัดกันไม่ได้ตัดใจไม่ขาดนะคะ ไปดูต่อเลยนะ Seven of Swords นะ คือมันยังหนีกันไม่พ้นอ่ะ เจ็ดดาบเป็นพลังงานของการที่เหมือนแบบอยากบางบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะอยากจะหนีจากความสัมพันธ์นี้ไป เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีเรื่อง toxic แต่แม่หมอมั่นใจว่าในในความ toxic ในความที่มันไม่ดีนั้น มันมีความรักอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ไปดูกันต่อซิแล้วเป็นยังไงบ้างคะ The Tower โอ้โห ไพ่ขึ้นมาวันนี้ เป็นพลังงานที่สามสำรับนี่นะ ตรงกันทั้งสามสำรับเป็นไปได้อย่างไรนะคะ The Tower ขึ้นมาเนาะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันแบบตั้งตัวไม่ทัน แต่เป็นเหตุการณ์ที่มาเพื่อนะคะ ที่มันเหมือนมันถึงทางแยกอะเหมือนมันถึงทางแยกนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องเจอ มันเป็นเหตุการณ์ที่เราสมควรที่จะเอ่อได้รับรู้บางสิ่งบางอย่าง หรือเราควรจะต้องได้ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้จริงๆจังๆ หรือกระตุ้นให้เขาเองก็จะจะได้ตัดสินใจด้วยเช่นกันนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องได้เจออยู่แล้วนะคะ หลีกหนีไม่พ้นนะคะ ไปดูกันต่อนะคะ อัศวินดาบ เขาจะติดต่อกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ เขาจะติดต่อกลับมาอย่างแน่นอน ไพ่ยืนยันชัดเจน The Fool ความเป็นอิสระนะคะ เอ่อ ความเป็นอิสระนะคะ ความแบบต้องบอกว่าต่างคนต่างจะได้มีอิสระในการในการเลือกในการใช้ชีวิตในการตัดสินใจนะคะ มีช่วงเวลาที่ห่างกัน มีช่วงเวลาที่ได้คิดทบทวนกับความสัมพันธ์นี้ มีช่วงเวลาที่ การที่เขาหรือเราได้มีโอกาสกลับไปแก้ไขบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์หรือการที่กลับไปทำความเข้าใจกับความรู้สึกจริงๆหรือทบทวนกับความรู้สึกจริงๆของตัวเองนะคะมันจะมีช่วงเวลานั้นนะคะและเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆด้วยนะคะมันต้องมันต้องเกิดเหตุนี้มันถึงจะทำให้แบบไปต่อได้นะคะ The Lover ยังรักกันอยู่ค่ะยังรักกันมากๆความรักนี้จะได้กลับมาจะได้กลับมาเดินหน้าต่อกันอีกครั้งเนาะ The Lover ขึ้นมานะคะความรักนี้ยังตัดกันไม่ขาดตัดกันไม่ได้นะคะพลังงานสี่ถ้วยพลังงานของการที่ต้องบอกว่าอืมทุกอย่างนะเวลาที่เอ่อเราและเขาได้กลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทุกอย่างมันจะค่อยเป็นค่อยๆไปค่ะทุกอย่างจะไม่รีบร้อนแล้วนะคะทุกอย่างจะใช้เหตุใช้ผลนะคะความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ได้มีความเหมือนกับว่าตัดสินใจด้วยอารมณ์อีกแล้วเหมือนจะเข้าใจกันมากขึ้นลงเรือลำเดียวกันสุดท้ายค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนเราสองคนเนี่ยเหมือนกับว่าตัดสินใจแล้วว่าเราจะเดินหน้าไปด้วยกันว่าเราจะมีเป้าหมายไปด้วยกันลงเรือลำเดียวกันแล้วนะนะคะเป็นพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรด้วยค่ะนะท่านมองดูอยู่ว่าจะผ่านอุปสรรคกันไปได้ไหมนะคะไปดูกันต่อนะนะคะเป็นยังไงอีกคะอัศวินถ้วยนะคะเขาจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะถ้าเคยทำร้ายน้ำใจถ้าเคยทำอะไรที่มันไม่น่ารักนะคะจะทำตัวน่ารักขึ้นเยอะมากๆค่ะการใส่ใจการดูแลความรู้สึกนะคะความชัดเจนทุกอย่างจะมีให้เราคนเดียวเท่านั้นนะคะเออเด็กดาบนะคะเด็กดาบก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่ทุกอย่างเริ่มต้นกันใหม่นะนะคะเราเห็นข้อผิดพลาดนะทุกคนมีข้อผิดพลาดทุกคนไม่ perfect นะเราเห็นความไม่สมบูรณ์แบบของกันและกันนะเราให้อภัยกันได้นะเรามีเมตตาต่อกันได้นะเราใจเย็นต่อกันได้นะมันเป็นพลังงานไปในทางที่ดีนะไพ่ใต้สำรับนะคะ The World โอ้โหอืมไม่รู้ไม่รู้ว่าจะจะใช้คำไหนในการที่จะต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่แท้นะคะคู่แท้นี้มันค่อนข้างจะยากเหลือเกินจริงๆนะคู่แท้เป็นอะไรที่แบบต้องฝ่าฟันอะไรกันอีกเยอะมากๆนะคะแต่เป็นรักแท้คู่แท้นะคะอยู่ด้วยกันแล้วนะคะสุดท้ายถ้าเกิดตัดสินใจไปต่อกับเขาจริงๆความรักนะคะจะเกิดขึ้นนะคะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะคะการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีจะเกิดขึ้นนะคะดวงชะตาจะหนุนนำกันด้วยนะถามว่าดวงหนุนกันไหมอยู่ด้วยกันแล้วดีไหม support กันดีมาก The World นะคะเติบโตไปด้วยกันค่ะแต่เติบโตจากความผิดพลาดเติบโตจากการได้เรียนรู้เติบโตจากการที่เหมือนกับว่าโอ้โหผ่านเรื่องหนักหน่วงกันมาเยอะมากๆจริงๆนะคะโอ้โหไปดูกันต่อนะนะคะเอ่อแม่หมอจะเปิดไพ่ข้อความความรู้สึกของเขาที่มีกับเราให้นะจะเปิดไพ่ข้อความนะคะความในใจความรู้สึกของเขานะคะที่เขาอยากจะสื่ออยากจะบอกมานะคะเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆในวันนี้บ้างนะความในใจเขานะคะที่มีกับเราตอนนี้นะคะไพ่ใบแรกเลยนะคะการจากลาคงเป็นทางออกที่ดีที่สุดแหม เออ ถ้าเธอคิดอย่างนั้นจริงๆนะ ถ้าไปได้จริงๆก็ไปนะ ไม่ได้ว่านะ ถ้า ถ้าจะไปจริงๆอ่ะนะคะ เออ ฉันก็จะได้รู้ว่าฉันจะตัดสินใจยังไงนะ เออ นะคะ ขอโอกาสให้ฉันได้ไหม เห็นไหม ฉันว่าแล้วนะคะ อืม ฉันว่าแล้วนะ ว่าเธอเนี่ย แบบ มันเหมือนกับว่า เหมือนเรารู้เลยนะ <laughs> ว่าเขาเนี่ยนะคะ แบบอาจจะพูดไม่จริงนะคะ อาจจะไปไม่จริง แต่ว่าบางครั้งมันไม่มั่นใจในบางเรื่องแหละนะคะ พอเกิดเหตุการณ์สถานการณ์จริงนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ ขอโอกาสให้ฉันได้ไหมนะคะ แล้ว แล้วใครเป็นคนพูดจะไปล่ะ แล้วใครเป็นคนเงียบไปล่ะ แล้วใครเป็นคนที่ทำให้เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ล่ะนะ แล้วมาขอโอกาสนะคะ เพื่อนๆจะให้เขาไหม <laughs> ฉันทำอะไรผิด ฉันขอโทษ อ่า ดีแล้วแหละที่รู้จักขอโทษเราน่ะนะ เออ เราเองก็ต้องรู้จักขอโทษบ้างสิ เราอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน อืม ถ้าคิดอย่างนั้นจริงๆได้ก็ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อืม นะคะ เนาะ <laughs> นะคะ บางทีนะคะ ตัวเขาเองอาจจะต้องมีเวลาในการที่ต้องดู รู้ใจตัวเองหรือว่า เอ่อ ต้องรู้ว่าตัวเองต้องทำยังไงนะ เพราะบางทีความสับสนย้อนแย้งในตัวเขามันเยอะนะคะ ไปดูกันต่อนะคะ ว่าไพ่ My Love จะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้บ้างนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวอะไรจะเล่าให้แม่หมอฟังนะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ <laughs> เออ นะคะ เขาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ แล้วตัวเรานะคะ แบบเป็นยังไงนะคะ คิดยังไงกับ กับตัวเขาในเวลานี้นะ ฉันกำลังต่อสู้กับอีโก้นะคะ อีโก้อัตตาตัวตนนะคะ โอ้ เยอะเกิน เยอะจริงนะคะ เออ นะคะ เมื่อไหร่จะกลับมาดาวโลกสักทีนะคะ อีโก้อยู่ดาวอังคาร ฉันกำลังปกป้องบางสิ่ง ปกป้องอะไรคะ ไม่รู้อะนะคะ เหตุการณ์ใครนะคะ ก็ ก็อาจจะรู้ว่าคือเรื่องอะไร ฉันยังไม่มั่นคงนะคะ เขาบอกแบบนี้นะ ฉันหมกมุ่นกับความสำเร็จ เออ ดีแล้วแหละ แต่ว่าเธอก็ต้อง balance ฉัน ฉันอยู่ในชีวิตเธอไหมล่ะนะคะ ความสำเร็จของเธอคือ คือฉันด้วยไหม ฉันไม่อยากรีบร้อน อ่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวไปต่อคิวใหม่ <laughs> นะคะ ฉันไม่คู่ควรกับเธอหรอก อ่ะ ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่คู่ควรนี่เธอไม่ได้ฉันจริงๆนะ เสียใจด้วยนะ ถ้าเธอคิดอย่างนี้นะจ๊ะ ไปดูกันต่อ ใบสุดท้ายพอแล้วนะคะ ฉันกำลังเจ็บปวดนะคะ เดี๋ยวเขาก็ตื่นแหละนะคะ ช่วงนี้เขายังอยู่ในภวังค์นะคะ ล่องลอยอยู่ในจักรวาล ฉันกำลังคิดทบทวน อ่ะ ให้เวลาเขาหน่อยเนาะ เพื่อนๆจะให้เวลาเขาไหมนะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ <laughs> แล้วแต่เพื่อนเลยนะ แม่หมอ guideline นะคะ สื่อสารในสิ่งที่เป็นความรู้สึกของเขาให้นะคะ แล้วแต่เพื่อนตัดสินใจเองนะคะ แม่หมอจะเปิด อ่า สำรับที่เป็นเพื่อนใจเนาะ ให้ข้อคิดให้ guideline นะคะ ทุกๆคลิปเราจะมีไพ่เพื่อนใจปิดท้ายนะคะ ทุกๆคลิปเราจะมีไพ่เพื่อนใจในการที่เราจะให้ guideline นะคะ หรือข้อคิดคำแนะนำบางอย่าง เป็นสื่อบางบาง เป็นสื่อเป็นข้อความบางสิ่งนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอยากจะให้เพื่อนๆได้ ได้รับสารได้รับข้อความนี้นะคะ โอเค เลือกแต่ส่วนที่ดีนะ อ่า โอเค อุ๊ยเหมือนแม่หมอเคยได้ไพ่ใบนี้แล้วใน สักคลิปใดคลิปหนึ่งนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาในคลิปนี้อีกแล้วนะคะเวลากินส้มเรายังเลือกกินแต่เนื้อแต่น้ำเลือกกินแต่ส่วนที่กินแล้วได้ประโยชน์เปลือกกับเมล็ดก็ฝากเป็นปุ๋ยที่โคนต้นไม้ทุกคนต่างมีข้อดีและข้ออ่อนด้อยบางคนเฉลียวฉลาดแต่พูดจาไม่น่าฟังบางคนมีน้ำใจแต่ก็มีบางอย่างที่ไม่ถูกใจเราจริงๆทั้งข้อดีและข้อเสีย จริงๆทั้งข้อดีและข้อด้อยล้วนมีประโยชน์ถ้าเราใช้เป็นอย่าไปตั้งแง่กับส่วนที่ขัดหูขัดตาขัดใจจนสูญเสียประโยชน์ที่ควรได้จากส่วนที่ดีงามนะคะ ทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรานะคะมีส่วนนะคะมีส่วนที่ดี กับชีวิตเราเสมอนะคะให้เลือกมองแต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีหรือว่าให้เลือกมองแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วแบบเราได้ประโยชน์เราได้ข้อคิดเราได้บทเรียนอะไรเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆจากหัวใจเลยนะคะที่เข้ามา สนับสนุนทุกช่องทางนะคะทั้งการรับชมคลิปนะคะการกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะคะทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะแล้ว <laughs> แล้วต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ที่กด Super Thanks มาด้วยนะคะแล้วคลิปนี้นะคะก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ